สวัสดีค่ะ เด็กๆมาพบกันอีกแล้วในวันนี้นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของจังหวัดเชียงใหม่อีกนะคะ เกี่ยวกับอาชีพอาหารและผลิตภัณฑ์ต่างๆของจังหวัดเชียงใหม่เรา เริ่มต้นอันดับแรกเลยก็คืออาชีพ คนที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยส่วนใหญ่จะนิยมทำอาชีพเกษตรเนาะ ไม่ว่าจะเป็นปลูกข้าว ปลูกผัก ปลูกผลไม้เกษตรพืชสวนต่างๆ เช่น ลำไย ลิ้นจี่ กระเทียม หอมแดง หอมหัวใหญ่ แล้วก็ผลไม้ก็มีสวนส้มเนาะ ส้มเขียวหวานอยู่ในของจังหวัดเชียงใหม่เราโด่งดังเลยนะคะ แล้วปัจจุบันก็จะเป็นค้าขายทั่วไปเนาะ แต่อันเนี้ยคืออาชีพหลักเดิมๆของเชียงใหม่เรา ซึ่งคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเขาก็ทำอาชีพนี้มาตั้งนานนานละ เด็กๆก็ได้เห็นตามทั่วไปของจังหวัดเนาะ ตามพื้นที่ต่างๆเขาก็ทำอาชีพเหล่านี้กัน ต่อไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารค่ะ อาหารที่เรากินอยู่ทุกวันนี้เลย แต่ไม่ใช่อาหารทั่วไปนะ เป็นอาหารพื้นเมืองของจังหวัดเชียงใหม่เรา เพราะเอกลักษณ์ของจังหวัดเชียงใหม่เราเวลาจะกินอาหารมันเป็นอาหารพื้นเมือง ใครที่มาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่เขาอยากกินข้าวเหนียว เด็กๆรู้จักใช่ไหม เพราะเด็กๆก็กินข้าวเหนียวกับแคบหมู เด็กๆกินอยู่แล้วข้าวเหนียวแคบหมู จังหวัดอื่นเขาไม่มีกินนะ มาที่จังหวัดเชียงใหม่เขาจะมาสั่งข้าวเหนียวแคบหมูกินน้ำพริกอ่องน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกแดง กินแกงฮังเล กินแกงโฮะ แกงแค กินข้าวซอย กินขนมเส้นน้ำเงี้ยว มีไส้อั่วโตย นี่ก็คืออาหารพื้นเมืองของจังหวัดเชียงใหม่ ขนมก็มีนะคะ ขนมจ๊อก ก็คือขนมเทียนนั่นเอง ข้าวแต๋น ก็เป็นอาหารขนมกินเล่นของภาคเหนือของเรานี่ เนี่ยอาหารเสร็จต่อไปผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตของจังหวัดเชียงใหม่มีหลักๆคือเครื่องเงิน พบเห็นได้ที่ถนนวัวลายมีเต็มเลยเครื่องเงินใช้ประดับตกแต่งเนาะ แล้วก็มีไม้แกะสลักที่บ้านถวายค่ะ ชาวต่างชาติชอบมาซื้อกันเลย แล้วก็มีผ้าซิ่นตีนจกเป็นเอกลักษณ์การแต่งกายของชุดพื้นเมืองเราเนาะ ก็ไปดูได้ที่แม่แจ่ม อำเภอแม่แจ่ม มีเครื่องปั้นดินเผาของเหมืองกุงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์หลักๆที่ต่างชาติ ต่างจังหวัดคนต่างถิ่นเขาจะมาซื้อกัน เห็นไหมล่ะคะ จังหวัดเชียงใหม่มีอะไรให้เรียนรู้เยอะแยะเลย แต่วันนี้ครูกิฟขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ